เออผู้ตู้ผู้ตู้หลานมาบ่ดิ
ตื้ อ
ดินโทรศัพท์เจออยู่จัก
สบายดีเด้อ
สบายดี
พาลูกสาวหลามาหาดิ น่าว่าจะนานะ อีจ้ายิ้มนึกว่านี่ วัด เฮ้ยมาหน้ามีตู้กันยิ้มนึกว่านะ โอ้มีตู้แล้วก็ย่างอุ้มคันมาเลย
ไป
ไอทิศกลับมา ไปดิไอทิศ ป้าป้าป้าไปเห็นเอาม่วงนะไม่ใช่ป้า
นี่คือไม่ใช่เฮา
เอามา
ไปลูก เอาถุงยางไปลูกนี่
สี่ปีสี่ปีดีรู้ไหม
นี่ถุงยางอยู่พี่พะ
เอ้ย อุ้มหลานผู้นี้บ่
อืม
ไปแม่นเอารถลูกไปแม่นเอารถน่ะ
โตรู้ไหมซีได้
อ่ะอ่ะ มาเอาม่วง ว่าสิกินตำหุ่งกินอีกอะ บ่มีเครื่องว่ะ มาเอาม่วงเขา ฮ่า มาไอพิษเอาถุงยางมาลูก
ขึ้นเอาก็ได้ได้
อุ้ยขึ้นเดี๋ยวเจ้าจะตก
โอ้ก็ประจำห้องได้ทำให้อยู่นานห้องไปอยู่ได้ถึงถิ่นอยู่ก็ม่วงอยู่
ว่า แม่เอาแม่เอาแม่เอาพา <laughs> อย่าสุขึ้นพา อยู่ตลาดแรงถุงหนึ่งสิบห้าพันกันแล้วไปซื้อ
มันมีใครดิ
บอ
มึงสอ
อืม
อ้าวมึงสอเขาคือเป็นวะ
จังหวะเอามาถุงนะลูก เพชร เอาถุงมา
พี่กินได้จัง
โอ้ยพอดีพาแช่น้ำ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เฮือนเราอันนี้บอกว่าปลูกเฮือนน่ะ เออเราปลูกเฮือนอยู่นะโอ้เสาเราคักแท้
แม่มีก้อนนึงเนี่ย
แล้วว่าเห็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเด่นรุ่นดอดสุดโล
โอ้คักเลย
เสาใหญ่
เขาเททิมลูก
นั่นอ่ะ
เทเท
ไม่มีอ่ะ
ตรงนี้เราเห็ดเฮือนนะแต่กี้เนี่ยว่าเพิ่นเห็ดเฮือนอยู่ในบ้านด้วย
บอกแล้วเราหมั่งอะไรอยู่เนี่ยอ้าวที่มันลมบ่
มั่งเบิดบ่นะ
บ่เราหมั่งบ่หมั่งตัวมันบ่มีหลัก
อ๋อมั่งตรงนั้นไปเก็บลูกเก็บใส่ถุงลูก ลูกละแม่
ไม่ไหนอ่ะ
ไปเอาเลยเมื่อไหร่
ยัง เจ้าชิลองเพลงยัง
คือหนีออก
คือเมืองใครวะ
เอากระมวงไข่โอ๊ย
บอลเทใหม่แล้วนะ
ชีเบลูชีเบลูบาลูบาลู
เก็บเอาปุ๊บ
เก็บไปลูก
บ่ได้
หมดแล้วผู้น้อยนะ
ชู
เต้นแน่แต่เต้นแน่
เขาคิดจะค่อยขึ้นแต่พวกนี้เนาะพี่เนาะ
เคยขึ้นเอาที
เคยอยู่ว่าเนาะ
จะเคยขึ้นเนาะ วันนี้มาหน้าเพื่อนพี่น้องเอ้ย มาหน้าปลาจอยเนาะอันที่เฮือนเราปลูกคนกับงามจ้ะ ไม่รักแล้ว
ได้รับแล้ว
รักเห็นยัง
ผู้เจ้าคนถืออยู่เล่นนี่นะ
พระเจ้าเพิ่นบอกเอารถเอารถเอารถอยู่
เอารถเอารถเจ้าเพิ่นกระเมนเห็นวะ
อืม สิว่ารักไม่ได้รักได้
เขาอยากเอาวะ
อยากกินที่ไปรักเนาะ
เจ้าพูด
มีแต่เอารถ <laughs> ย่างไก่ทางจอดรถเอารถ <laughs> ไปไปเก็บรถ
บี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 ลูลูมาลู
ผูกหมากมันตกอยู่ผูกก่อน เออเมื่อกระพาจะน้ำจะน้ำ น้องสาธิตนั้นมากินชม เมื่อคืนนี่เพิ่นเอาง่วงในโต๊ะบ่ลูกจะเอาในโต๊ะบ่
น้ำเฮาได้
บ่เอาเอาในตู้เย็นบ่
มีบกม่วง
บ่ลูก ตะกี้แม่คิดว่าจะเอาในโต๊ะอะไร อุ้ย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  หาตัวดึงรีบมันออกน้ำ เด็ดเอาไปซะนะลูก เออ มาแต่โรงเรียนกะ มาหากินศพ
มาบุญเลย
มาบุญ
พูดพูดพูดเอา
ฮะ
ม่วงได้
ม่วงยัง ม่วงยัง
ม่วงม่วงสอง
โอ้โอ้ทิศเอาไม่ทิศมันจะตอนชัวแม่นะ
ขี่ลงเอา ขี่ลงไปเอาอะ
บ่เลยม่วงเพิ่นอันนี้เอาม่วงตัวนี้กับพ่อละ เราไปขายบอกกาบตาลนี่
ซีเบลูไม่รู้ไหม
บ่
พ่อเห็นไหม
น้ำมันแตกได้
เออ
เขาเอาเขาเอาลายดิ
อืม มันก็แตกเลยที่ต้นมันดิ
เขาเขาได้ปลูกเลยนะ
เพื่องเราก็เก็บไว้
เขากี่ดื้อตอนนี้หน่อยเขามาถิ่มไว้
บ่
เมื่อไรมันปรุงเป็นกุ๊กดี
เราก็จะหาหมวก มะม่วง
มะม่วง
เมื่อไรก็ได้ขายอยู่แล้วเลย
อืม เมื่อเราก็พาหย่ำกรอบกรอบโอ้ยแซ่บ
กอบกอบ
แซ่บปัญญังกระเบื้องอันนี้เอามาที่เพื่อนประจอยบ่ ของน้ำ
ห้องน้ำอยู่แม่อยู่
อืม
ของน้ำคอสมอ
อันห้องน้ำนั่น
ของน้ำไผ่
เราปลูกเฮือนเราไหมเอากับห้องน้ำแล้วแหล้วเนาะ แล้วเด้ออืมเราทาเราทาสีสแลกคือ
ได้เราก็เฮ็ดขีดให้มันเป็นกันเลยคือเฮือนอันเฮือนแบบนั่นได้
เออ
ว่าน่ะบางว่าน่ะกันกันน่ะ
เออ ขีดอัน คืออันอยังคือก้อนดินจีดิ โอ้ โอ้เมื่อนี่กะ แตงแก้วกินรถแล้วนี่ มันมันกรอบเลยนี่ ผู้ทิศมากนะลูก อืม พูดได้ลูก หาเด นี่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 เอามาปะ อืม เมื่อกับพอดีพากินอ้อยเนาะอยู่อยู่เพื่อนเขาได้ยินดังกว่าเนาะ อันนี้คือดังอยู่พุ่นมัน เออ ดังคือแบบว่าอยู่ใกล้เฮือนเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย
มันตายได้กกมัน
ยาวัชนาเพิ่นก็อยู่กับ
มันยังเหลือข้างเดียวมั้ง
ประตูไม่ตู้ใช่ใช่กูเด
นะที่
คุณทิศไปเอาลูก
มันยังเหลือแต่ข้างนี่ชื่อว่า
ไอ้ทิศนี่
มันมีงอนเจาะกกมัน
ยัง ตานะ
อืมกกอันนี้ได้
ของเมืองนะ
อันนี้ได้
เออ
นี่เหลือข้างเดียวไหมเนี่ย
เออแม่นอยู่นะตอนนั้นมันตายแล้ว เออคือปตัดทีมเลยจ้ะ
บอกสิได้นะ
ไม่ใช่ มันตะ
แต่กี่นะทุกโลกงงก็กี่นะ
อืม เห็นอยู่แน่อันทางออกนะทางออกอันเข้าไปอันตลาดนะ แบบว่าเห็นและกะโอ้ยอยากกินได้ว่ะ <laughs> แบบว่าหน่วยอันป้อมๆนะพอดีผ้าแล้วก็ตักแจวเนาะโอ้เจ้า ไปกินอยู่ กินอยู่กระตูบน้อยอยู่เพื่อน คักปัญญัง
ยังแต่บริสุทธิ์ของไฟบ่ใส่เนาะ
อืม
เอา
ซื้อซื้อดอกไผ่ใช่
เอาโลไฟแสงพิษก็ได้เนาะ
อ่า
มันจังขึ้นจังเลย
อืม กินนี่ว่าสิได้กินตามหงบ่ได้กิน
ชิเมลูบาลูบาลู
ถ้าอันนั้นมีเครื่องกินนี่ตามกินได้กินนี่นะ เอาไม่ได้เอาเอา อืม มันบ่เป็นพวกเนาะ
ยิงปืน ปิ้ว
อุ้ย มันดีดชะตาได้ลูก
ยิงใช้อีเมลก่อน ยิงใช้อีเมลก่อน
อย่า
ยิงปืน
มันดีดลูกมันดีดชะตาตาบอดย้อนได้
ที่น้อยทำละมังนะ
มันดีดชะตาตาบอดย้อนได้ เวลายามฝนนี่น้ำไหลลงมานี่ได้นี่ ต่อต่อลงมาแห้งขนาด เทียงใกล้ๆกัน เนาะ อันนี้เรานอนอยู่บ่นา
นอนขันยามนะ
บ่
ยามนี้เราไปได้นอนเรามาเลี้ยงงัวแล้วสิ
อ๋อ บ่ เราเมื่อบ่กินนี่นะ เออ อันเทียงนั่นน่ะนอนบ่
เตียงไม่แก่นะ
อืม
เตียงนี่น่ะเตียงเตียงนุ่งเลื่อนน่ะ
อืมเรานอนอยู่บ่
บ่เรามานอนเฮือนน่ะ
อืม
ไม่เสียอยู่บ้านนะ
อืม
น้องต้นเขา
อืม เอาลงมานอนเฮือนนอนชาติแล้วติ อันนี้ก็เฮือนเราแหละเราจ้างเราก็บ่เมื่อบัดนี้
ยังแต่น้ำได้เรายังบ่ได้
อืม สั่งทางน้ำใดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หยมเอาอยู่บ่หยมน้ำก๊อกอยู่บ่ เออ
ยังเงินถ่าย
มันก็เมื่อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวไป เขาเห็นว่านั่นมองชักลูกโป่งนะแม่แดงๆนะ
อืม
อะไรนะ
มันต้องอันนั้น
เอ๊ะน่ะแดงๆนะ
หยมเมานี่โอ้ยเมื่อยคือหยังนี่
เมื่อยได้พอจะได้นั่นมานาเราใส่ฮะ
เพื่อสิได้คู่หนึ่ง
เราใส่ห้าหยมน้ำนั่นเมื่อย
อืม
ใครในคันว่าน้ำสางพุ่นบบกนะไปตักเอาน้ำสางมาล้างตัวล้างบก
อืม ไฟผ้าแท้จริงไฟผ้าก็ฮอดอยู่เนาะ
มาดูของวิ่งกันตาม
เออ เท่าใดเดือนนี้แปดพันบ่ทางใดนะ
ประมาณนั้น
อืม เดี๋ยวเฮ็ดนี่แล้วแล้วก็มั่ง มั่ง อยู่เฮือนหลังนี้ก็งามเสื้อล่ะ แล้วลูกเอาแม่ทางหลัง
เราบ่ได้มากได้หรอกไอ้ซื้อผักตานมาแอบแล้วสิ
อืม
นอนนั้นเหรอเฮ็ดให้ลูกสาวอันนี้เหรอ
โอ้
เพราะว่าลูกสาวกับบ่นอนเฮือนมากันแล้วว่า
เออแบบว่าย่านบ่เราชัวอะไรติแล้วเราเฮ็ดให้เฮ็ดให้อยู่พี่ติ
บ่ได้ด้านหยังเราว่าเฮือนอันนั้นน่ะมันสิได้
เอ
มันบ่มีคนอยู่สินะมันเปื้อน
อ แล้วก็เลยเฮ็ดเฮือนใหม่ให้
เฮ็ดเรือนใหม่ให้นอน
อืม
ถูกรอบ
โอ้แล้วก่อพื้นนี่ก็คักกว่ายังได้หาพาเอ้ย
เรายังสิก่ออยู่
อ่าก่อพื้นแล้วก็ก่อห้องนอนรถ เฮ็ดเป็นห้องนอนรถ
ทั้งเทิงให้คักๆเลยแม่นุ่งมาน่ะเห็นบดที่บ่ได้
สบาย อืม อืม
คักกับ ยามหน้าให้คัก
แท้จริงอ่ะทั้งเทิงอยากกั้นห้องก็ได้นะพะ
ได้แล้ว
อ่า กั้นเป็นห้องนอนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาเฮ็ดเฮ็ดคักๆน่ะ
อ่า
ติดไผหลอกไผหลานเฮ็ดโอ้ติดเอง
อ่า
เนาะ
แล้วบัดนี้แหละทั้งลุ่มนะบก็กยะห้องก็ทั้งเทิงผู้ ทั้งเทิงนี่แบบว่าเฮาอันกั้นห้องไว้เบิดเลยเป็นห้องนอนนะ พอทั้งลุ่มนี่เฮาไว้เวลาเป็นเวียกเป็นงานเนาะ กั้นทั้งเทิงแล้วอยู่สบาย
คักจนแรงถึงน่ะ
อืม
ห่วงเขาจะ
กั้นห้องแบบกั้นไว้เบิดนะห้องไผห้องมันเลยนะคักนะฮะ สามคนสี่คนทั้งพ่อแม่สี่ห้องพอดี ห้องท้องห้องหนึงห้องผ้าห้องหนึงห้องประจมห้องหนึง ห้องพ่อแม่ห้องหนึง
อยู่ด้วยกันห้องนึง
อยากลุก พ่อแม่พี่น้อง เอามองแล้วสิว่าได้พ
พอได้หนีไหมครับว่าแม่
อืมพ่อก็พ่อแหละ
เพราะว่าพ่อกินแล้วเก็บเอาเก็บเอา
อืม มีราศีจับแล้วสาธิตแล้วนี่ค่ะ สาธิตหล่อมากเลยอ่ะดูดีขึ้นว่ะดีใจบ่
ข้าวหมูบวบเรา
อ่าน
งามมัน
เอาแม่นะ
ได้
มองที่ทางก้นนะ
ไปพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
ดีใจบ่เขาย่องว่าดูดี หล่อเท่ว่ะ
จะหน่อยขาวขึ้นงามเลย
เลย นี่ก็เริ่มข่าวเลยได้นี่นะ
ขณะที่เกี้ยงแดงค่ะ
อืม
เกี้ยงของกัน
ตะกี้เห็นลึกลื่นอยู่
ใส่
น้องทิศนี่ข่าวได้ถ้าเพิ่นนั่นน่ะนะ
ให้มันใส่นั่นน้ำเจ้าหน่อยสิฮะ
แต่ว่า เพิ่นนี่หน้ามากนี่คือบ่เอานี่ อันครีมทาผิวนะโอ้ยเพิ่น
ข้าวอยู่ได้
เพิ่นเอาของแม่ไปทามื้อนะ ถ้าอาบน้ำอาบน้ำเด้เดี๋ยวนี้ต้องให้อาบน้ำบ่แม่นว่าสิปล่อยสกปรกเสื้อผ้าก็ดูดีค่ะว่า ตะกี้เราให้กูผ้าขี้ริ้วนุ่งผ้าขี้ริ้วอ่ะ เนาะ
เราเจนเป็นเมื่อได้ปะ
ไปลูกปะ
เริ่มเจรถ
เอ้าบ่แม่นอยู่ตรงเจ้าแม่บ่ ฮะ
เป็นคนเจเพื่อนในร่างเขา
เอ้าแม่จะบอก โอ้ในโอได้สรุป เปล่าแม่บ่
บ่มีบ่
โอ้ยเมื่อหากินสมแล้วกัน มันอยากกินสมไม่ได้กัน ใช่กุญแจนะทิศ เบิ่งดูลูก เบิ่งดูในกระเป๋านี่ อยู่ใส่วะ โอ้เพื่อนเรากะหักกะลีเนอทิศ โอ้ งามเสย ก็พื้นโอ้ มีพูดบ่ล่ะ แม่
เราเห็นตุ๊กตา
แม่ลืม
ตุ๊กตานี่
อืม ไปเข้าไปพูลูก
ขอข้ามได้
อืม เข้าไปพู
บ๊ายบายค่ะ
ไปพากยานแล้วจากก็ไว้รถจะไปรถแล้วง่ายยัง
บ๊ายบาย
ไป มื่อนี้ก็มานะพ่อแม่พี่น้องเลยมานาปลาจอยเนาะมื่อนี้เนาะ
นี่ก็ มานา
ปลาซีมาเอาม่วง มากิน ใช่ ค่อยค่อยขับเลย
ไปเหมือน เข้าไปทางไหน
เอาขับไปพูดแล้วเราก็กลับรถติ เรากลับรถบ่เป็นนะ
เฮ็ดจังไหนวะ
ฮะ
ถ้ายังบ่ดึงแบบนั้นคือเฮ็ดไงแบบสบายนะแม่เนาะ แม่บ่แม่
อืม กลับกลับกลับรถกลับรถกลับเป็นอยู่บ่ ถ้าเป็นก็กลับ อ่า ลองเบิ้ง มีความพยายามอยู่บ่ ถอย
เฮ็ดจังไดบัดนี้
อ้าว เฮ็ดอะไรก็อ้วยแล้วเนาะ
ยุ่งขึ้นบ่
อืมยู่ขึ้นมาเลยก็ได้ อืมอืม อืมเออ อ้าวมีความสามารถก็เฮ็ดไป อ้าว เอ้ยอ้าวเอ้ย เอ้ย โอ้ยดิดเลย โอเคไปจอดไว้ก็เผา ไอ้ไอ้ผิดขี่ จะบิดแห้งหลายเลย สัตว์ต่ำหัวได้ เขาเลขกับเลขสองกับคอยวิท สนลักหัวได้ เหยียบไก่ไปตู้ซะ เหยียบไก่ไปตู้ตายเลยเนาะ โอ้ยวาสนานี่
เอายอดคนดูหลายล้านนะเฮ้ย แล้วแล้วประตูมาตอบพัฒนางานไม่ให้บุหลานเนี่ย
เป็นได้แล้ว
อาถึงลงในเสือหลานนะเฮ้ย
กกข้อบ่เฮ้ย อ้าวเนี่ยเฮ้ยเพิ่นบืนออกนะเฮ้ย
ถ้าคนเวลาประตู
บืนหอยอุ้มนะ
บ่ให้อุ้มได้
อืม
ไอ้อุ้มได้ครับ เพื่อนมันไม่ให้อุ้มเลยมาพี่มันไม่อุ้มเลยใหญ่เลยื
อ ม
จากควมเลย
โว้ยเอ็กได้คันมาเลย
แต่เพื่อนมันเป็นเอาแล้วครัวอยู่เลย
อืม
นายพริกน้ำป้าเลยลูก
นี่ไม่ห่ำ
หอยอุ้มนะ
มาไกลทิน
ไอ้ทิดกินไปแห้งจนจอกนึง
มาที่เดียวก็บอกก็แวกอยู่
ไอ้ทิดกินเลย
มาวันนี้ก็ให้
แล้วบ่ไปใส่บ่ไปป้าเลย
ไปช่างป่า เนาะ
บ่ต้องมาแบบนี้มัน
เนาะ
เคยมาเนาะมันเจ๊ง
มันได้บ่ไปลงไปป่าไปช่างดงไปช่างป่า อ้าวอุ้ยเวียกสิไปตากแดดอยู่
มันนางว่าปวดว่าเข่าว่าเพิ่นอ่ะ
เออ
เข่าแน่กันแบบปิ้งแม่ปิ้งแม่
เรือแล้ว
ปิดแม่ปิดแม่ดิ
เอา
เฮ็ดได้ฉบับเดียว
เบิ่งถ่ายแต่เก็บได้ถ่ายกูได้กูหน้าเมื่อ
เนี่ย เฮ้ยเข้าบ่ดิไม่ได้เข้าหรอกทะลุเลยเนาะ
ใช้
ใช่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 
เนี่ยนั่ง
หว่าใช้
อ่าอ่า
มีแห้งแล้วประตูมีแห้งนะฮัน
อ่าประตูว่าบ่อื่นเมื่อบ่บ่อื่นนี่จ้ะบ่อื่นเอาบ่บ่อื่น
โอ้ยโอ้ย
บ่
เมื่อฮะ
บ่
ยังลูก
บ่บ่
ท่านไปบื้นแล้วเล่าอยู่
เอาไว้หันก่อน
ลูกจ้าบุหลาบ่
อืมอืม
อันหมอทิศกับรถนี่กะ
ก้อนคว้าด้วยมั่งหลายด้วย
พูดขี่
เออ
ขี่ ต้องผูกหมก็ม่วงพุ่น
ยังบ่มีบองติ เอาว่าไงเด้
ยัง
เออ
ยังเยี่ยมขี่บ่ดิ
บ่ได้เฮียนแล้วขี่เป็นนะ
เจียบเป็น
ไปโรงเรียนแล้ว
ขี่ไปหอบบ่ได้ยังขี่ว่าที่
นวัด
ว่าเห็นงานเฒ่า
วาดวาดมาพี่
พวกแพ้พวกเพื่อนบ้านผมมีพวกแล้วตัวเนาะ
ไผโอ้ยขึ้นขึ้นพูดยังดัง
ยังหลังที่นั่ง
อืมอยู่เพื่อนทางยังดังเนาะพาเนาะ เสียงปักเลิน ร้องเพลงอ้อยๆนี่ก็ยังอกดังๆเนาะอีละ อาจี้ หานเยี่ยมแป้นแล้วดอกแต่อาหยอกอะดีเนาะ ว่าเด้ย ว่าเด้ย ตี ตีตีนานาไม่ตู้เฮ้ยกาเอ้ย ฮัลโหล มานาไม่ตู้กาดี หลังมานาไม่ตู้บ่ มาเอากุมงไม่ตู้บ่ ฮัลโหลเฮ้ย พัฒนาตาเชื่อไหน อะไรวะ เจ้าดำดีสีไม่ตกกันนี่ ช่างแม่นี่แน่เอ้ยช่างเน่ นอนนอนน้ำอาอยู่ตื่นเฮ็ดศพเลยลงไป เจ้ยหลานให้เนี่ย
ไล่บ่หน้าไล่ไล่ไล่ป่า
ปันรับบ่ปันรับบ่หัวก็เฮ็ดจูรูอยู่นี่ช่างอันปากเพิ่นเวลาเพิ่นเป่านะพาให้ฟู ฟูอีหล่าเป่าเด้อเป่าเด้อลูก เป่าเด้อ ช่างเด้อะเด้ เบิ่งไอ้ทิศอะเบิ่งไอ้ทิศก็เป็นสิชอบน้องว่า
ให้แม่ให้มากินบ่
เขาอยู่ละมันยังไงนึงได้นางมันอยากอ่ะ
ถ้ายังไม่ว่ากินมันกิน
เด้น่ะเจ้าอยาก
เด้นำไอ้ทิศเด้เบิ่งเลยลูก
อีทว่ายังไง เด้ยังอยู่เนี่ย
ข้าวต้มนะ
น่ะ
อืม
น่ะมีก็ยังอยู่น่ะ
อืม
เอาว่านางเลย
ให้กินที่ละเด็กหน่อยนะ
ไม่ไม่นาง
เอาข้าวต้มได้ไหมนางนะ
กินกับต้มนะ
เอาเอาเอาอยู่หนึ่งเลยเอาเอาบ่อะไรเอาน้อยเดียว
เอา
เอาเมื่อบ่ได้กินได้
เอายำยำไว้ให้นางกินนะให้นางกินอยู่ได้ยำ
นี่นั่งกิน
ขนมนั้นบ่กินดอก
เออ
นะหลานนะ กินข้าวต้มนะข้าวต้มยำใส่กล้วยนะ
เอาไปเจอมันอยาก ประจันเลยแต่
เอ้ยเจ้า เฮ้ยชาวพานี่เจ้าอีช้างยองแห้งกระเดาะ น้องนาง
ป้าบอกเขาหนองแห้งบนหนองแห้ง
พูดมาได้ ใหญ่
วัดเอ้ยยองกับหัวเอือกกันเนาะนางเนาะเฮ้ยเขาเตะแต่เขาก็ยังหัวนะ อะดิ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  อะดิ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 
อาทองมันน่ะ
เอาเอาจับจับจับพุงมันจับพุงมัน จับพุงมันจับพุงมัน
เอา
เฮ้ยหาหน่อยนี่เออตอนเช้ามันยังเดียวหาแล้วได้บ่ลุกนี่เนาะลุกเนาะ อะจื้อ ตีขาคนตีคอหน่อยนี่ เอ้ย ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงเพียงตะลุ่มตุ้มต่ำเลยเดี๋ยวนี้เนาะ เสียงตู้กะ
ยังสิได้หัวฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ใครเลยจะได้ดิ โหอยู่ว่าจะได้ให้สิให้ยังหัวดิ
เจ้าห่อนเจ้ายัง จอดมันก็เต้นเลย
ไปตะวัน ปลุกล้อของ
ข้างหยังข้างข้างใด
ดุกข้างดีได้ฉัน
ข้างใด
กองจูนพูนอยู่ว่าข้างหน้านะ
พอข้างใดข้างใด
ข้างนี้ได้หน่อย
ข้างครัวฝ่ามือหีดเลิศ
พี่น่าเจ็บ
อ่า
ตายลูก
น่ะน่ะ
ปล่อยไปมือ
ว่าอยู่
เอา
ว่าทำเงินกันมาว่านอนเจ็บท้องแต่เช้าชักยาแล้วก็มานี่กินนี่
นะ
บดเสียน
บายบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะวัด
ได้ว่าคำแรงวันวานนี่
ว่าแล้วประทังทำอะไรที่สอนประเทศเรา
จุกูจุคนนะ แต่เรากะสิเมื่อแล้ววันนี้คำแล้วเนาะ ไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีวัดจุกูจุคนเนาะ
ขนาดว่าไม่ได้ปากไง
เพราะว่า